กินยังไง จะกินยังไง อ้าเมา
อย่าลืมคิดถึงกันเด้อ อย่าลืมคิดถึงเวลาที่ อะไรจุดจุดจุด
จะกินอะไรอีก
นี่ไง ขาดไม่ได้กินเยอะขนาดนั้นก็ต้องกินไฟเบอร์ค่ะ ใครที่กินเยอะนะคะ กินไปเลยค่ะ ชีวิตคนเราต้องกินนะคะ ทุกคนเกิดมาต้องกินอย่างมีความสุข แต่กินแล้วต้องรู้จักเอาออกค่ะทุกคน ตื่นเช้ามานะคะพรุ่งนี้นะ ตัวนี้เอาออกหมดแน่นอนค่ะ ไม่ปวดบิดไม่จู๊จ๊าดระหว่างวัน ถ่ายแค่หนึ่งถึงสองครั้งนะคะ ตอนนี้ทุกคนติดใจกันมากเลยใครที่ลองไปแล้วจะต้องโดนไฟเบอร์เราตกแน่ๆนะคะ กลับมาสั่งซ้ำกันทั้งหมดเลยค่ะ ทานง่ายอร่อยมาก กดเลย